สวัสดีค่ะ อยู่กับบันเดอร์นะคะ วันนี้จะมาแนะนำ7ท่ายืดหลังออกกำลังกายนะคะ เพื่อความผ่อนคลายของกล้ามเนื้อ เราจะทำการยืดนะคะแบบ Passive Static Stretching เป็นการยืดแบบที่มีผู้อื่นมายืดให้นะคะ หรือเป็นการใช้แรงจากภายนอก ที่สามารถทำให้กล้ามเนื้อยืดออกได้อย่างเต็มช่วงของการเคลื่อนไหวค่ะ 7 ท่านี้จะเป็นยังไงนะคะ ไปชมกันได้เลยค่ะ ท่าแรกนะคะเป็นท่ายืดข้อเท้านะคะ ท่านี้นะคะเราจะทำประมาณ 10 วินาทีค่ะ ทำ 1-2 รอบนะคะ ขึ้นอยู่กับความเมื่อยล้าของผู้ถูกยืดค่ะ ท่าที่2นะคะเป็นท่ายืดปลายเท้า เราจะกดค้างไว้ 10 วินาทีเช่นกันนะคะ ทำได้ 1-2 รอบค่ะ ท่าที่3นะคะเป็นท่ายืดต้นขาด้านหลังค่ะ จะได้บริเวณของต้นขานะคะ ลดความเมื่อยล้าและความตึงค่ะ ท่านี้ก็ทำไว้ประมาณ 10 วินาทีนะคะ ท่าที่4นะคะเป็นท่ายืดสะโพกและต้นขาด้านหลังค่ะ ท่านี้นะคะเราจะทำค้างไว้ 10 วินาทีนะคะ เพื่อยืดสะโพกและต้นขาด้านหลังค่ะ ท่าที่5นะคะเป็นท่ายืดสะโพกค่ะ เพื่อลดความตึงและความปวดล้า ทำค้างไว้ประมาณ 10 วินาทีนะคะ 1-2 รอบค่ะ ท่าที่6นะคะเป็นท่ายืดหลังและสะโพกค่ะ จะได้กล้ามเนื้อที่สะโพกหลังแล้วก็บริเวณด้านข้างนะคะ ทำค้างไว้ประมาณ 10 วินาทีค่ะ
ลองดิ
ท่าสุดท้ายท่าที่ 7 นะคะ เป็นท่ายืดสะโพกด้านนอกค่ะ ท่านี้เราจะทำไว้ประมาณ 10 วินาทีนะคะ 1-2 รอบ ขึ้นอยู่กับความเมื่อยล้าของผู้ถูกยืดนะคะ ประโยชน์ของการยืดเหยียดกล้ามเนื้อหลังออกกำลังกายนะคะ